คือสิ่งที่ตกใจมากคือเท้าพี่จิงนิ่มมากแบบ คือนิ่มเหมือนหน้า <laughs> คือนิ่มเหมือนหน้าน้ำมนต์อะคือรูปเป็นแบบหันเคยมองพี่จิงทำไมเท้าพี่จิงนิ่มมากอะคือนิ่มจนรู้สึกว่าแบบเคยเอาเท้าแบบใต้เท้าแบบเหยียบพื้นคือไม่ได้เวอร์นะแต่พูดจริงๆว่าเคยเอาเท้าเหยียบพื้นไหมเหมือนแบบลอยตลอดเวลาคือมันนิ่มแบบนิ่มนิ่มมากอะแบบนิ่มแบบนิ่มมากๆจริงๆอะมันนิ่มแบบ เหมือนไม่เคยเอาเท้าเหยียบพื้นอะแล้วสมมตินี่เป็นเท้าใต้เท้าเงี้ยแล้วพอแบบเอามือลูดอันเนี้ยออกอะแล้วรู้สึกแบบ ทำไมเท้าเขานิ่มจังวะ
เรื่องเธอน่ะรู้มารู้มารู้มาโอ้ I จะรู้มาบอกสิไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ถ้าตกหลุมรักเธอแล้ว Never have a rumor. Hey, what's up? Keep that becoming new I know you know keep dancing all night long.
คือตอนที่แบบว่าเหมือนบอกให้แบบว่าเหมือนแบบพวกสวัสดีค่ะพวกเราเลยคือน้ำมนต์อะไม่เคยพูดประโยคนั้นเลยใช่ไหมแล้วเหมือนแบบเหมือนมี member สักคนเหนือไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วเหมือนพูดเหมือนแบบมันว่าคือน้ำมนต์อะก็ตั้งใจจะให้พี่ลูกเกดพูดเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะแบบว่ารู้สึกว่าพี่เขาแบบเหมือนโตกว่าน้ำมนต์ด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นรุ่นเป็นนอกจากเป็นรุ่นพี่แล้วแบบโตกว่าแล้วแบบว่าพี่เขาก็เป็นมีตำแหน่งอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าจริงๆพี่เขาอะเหมาะจะพูดประโยคนี้อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบ พูดเลยค่ะอะไรเงี้ยพี่ลูกเกดว่าไม่ไม่ไม่ให้น้ำมนต์พูดอะไรเงี้ยแบบน้ำมนต์ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่ลูกเกดพูดเลยค่ะเนี่ยพี่เขาไม่ไม่แบบเราเป็น center เราต้องพูดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอ้แบบพี่เขาน่ารักมากทุกคนนำซ้ำซื่อสินะใช่เราก็รู้สึกว่าแบบนึกออกมาคือไม่เคยพูดอะไรเงี้ยแบบตอนอยู่กับรุ่น5ก็ไม่เคยพูดอะไรเงี้ยเพราะแบบน่าจะเป็นพี่แนวไม่ก็เกณฑ์มั้งเพราะว่าแบบไอเกณฑ์มันเป็น center แล้วพี่แนวแบบเป็นพี่โตอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงแบบ อย่างเงี้ยแล้วมันไม่ชินแบบอยู่ๆก็แบบมีคน tag story มาเยอะมากอยู่ก็มีแต่คน reply มาหาอยู่ก็มีแต่คนแบบมายินดีด้วยแล้วมันรู้สึกแบบไม่ชินเพราะแบบปกติเราก็อยู่ของเราแบบเฉยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอรู้สึกว่า <laughs> ไม่ชินเลยเกิดการสั่นเกร็งจริงนะทุกคนคือปกติไม่เคยได้สมมติว่าถ้าไปยืนกับอะไรสักอย่างหนึ่งจะต้องแบบไปยืนริมๆข้างหลังเลยไม่เคยยืนตรงกลางเลยพอยืนตรงกลางรู้สึกแบบ อย่างเงี้ยแบบรู้สึกว่าแบบไม่ชินเลยอ่ะใช่แล้วคือพี่จิงอ่ะไม่แน่ใจว่าพี่จิงเหมือนพี่จิงบอกว่าเหน็บกินขึ้นมาถึงเอวอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบตอนที่ไปสัมภาษณ์สื่อใช่ปะมันมีชั้นมันมีขั้นข้างบนกับขั้นข้างล่างแล้วคือน้ำมนต์อ่ะไม่รู้ว่าคืออ้าวเราก็ไม่รู้ไงว่าใครต้องอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วก็อ่ะพี่จิงก็ขึ้นไปก่อนเลยแล้วพี่จิงก็ต้องค่อยๆเดินอะไรเงี้ยสรุปคือพี่จิงยืนข้างล่างน้ำมนต์อยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยแล้วแบบอ้าวโอเคไม่เป็นไรเราก็พอพี่จิงอยู่ข้างบนแล้วพี่จิงก็จะลงมายังไงอะไรเงี้ยก็เลยแบบอุ้มพี่จิงแบบว่าเหมือนแบบโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอุ้มพี่จิงก็เลยมาอยู่ข้างล่างแล้วก็รวบตัวพี่จิงอ่ะอุ้มลงมา <laughs> ข้างล่าง แล้วพี่จิงตัวเบามากทุกคนแบบเบาแบบเบามากกวนพี่จิงเลยเดินไม่พักใช่ก็เลยแบบว่าพี่จิงตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยเราช้อนตัวพี่จิงอุ้มอย่างงี้เพราะว่าแบบตั้งแต่ลงบันไดแล้วแต่รู้สึกบนเวทีก็เดี๋ยวจะดูไม่ดีก็เลยไม่กล้าแบบก็เลยได้แค่พยุงไม่กล้าแบบช้อนพี่เขาตอนแรกคิดอยู่ว่าเราช้อนแบบอุ้มท่าเจ้าหญิงพี่เขาลงมาได้ไหมว่าแบบสงสารพี่เขาอะ ไม่ละคือประเด็นคือน้ำมนต์อะเคยอุ้มพวกนี้อะไอ้เก๋พวกเพื่อนตัวเองแบบว่าขี่หลังหรือแบบว่าอุ้มขึ้นมาแบบอย่างนี้อยู่แล้วไงก็เลยแบบคิดว่าแบบพี่จิงอะน่าจะตัวเบากว่าเพื่อนเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเลยคิดว่าเฮ้ยหรือเราช้อนพี่เขาขึ้นมาอย่างนี้เลยดีวะเนี่ย อะไรอย่างงี้ อุ้มจริงเป็นตุ๊กตาเลยเออไม่รู้มีใครเห็นไหมแต่แบบมันตลกมากเลยทุกคน ใช่ทุกคนแล้วแบบอีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดคือเหมือนตอนคือสุดท้ายเหมือนพี่จิงอะถอดรองเท้าเดินบนเวทีใช่ป่ะแล้วพอแบบมันยิงอะไรก็ไม่รู้อะแล้วมันก็แบบมันโปรยโปรยโปรยลงมาอะไรเงี้ยแล้วเหมือนมันอะติดเต็มเท้าพี่จิงเลยเว้ยอะไรเงี้ยแล้วตอนเดินมันไม่รู้ว่ามันเดินลำบากกันแล้วมันก็เลยย่อนั่งย่อลงไปใช่ป่ะตอนแรกแบบเออนั่งย่อแล้วก็เหมือนรอบแรกเหมือนถอดรองเท้าพี่เขาก่อนมั้งแล้วอีกรอบนึงอะคือเหมือนพอมาติดอะก็เลยเหมือนเอามือแบบรูดเท้าพี่เขาแบบว่าเอาออกจากเท้าให้พี่จิงอะแล้วแบบคือสิ่งที่ตกใจมากคือเท้าพี่จิงนิ่มมากแบบคือนิ่มเหมือนหน้า <laughs> คือนิ่มเหมือนหน้าน้ำมนต์อะคือรูปเป็นแบบ หันขึ้นมองพี่จิงทำไมเท้าพี่จิงนิ่มมากอะคือนิ่มจนรู้สึกว่าแบบเคยเอาเท้าแบบใต้เท้าแบบเหยียบพื้นคือไม่ได้เวอร์นะแต่พูดจริงๆว่าเคยเอาเท้าเหยียบพื้นไหมเหมือนแบบลอยตลอดเวลาคือมันนิ่มแบบนิ่มมากอะแบบนิ่มแบบนิ่มมากๆจริงๆอะมันนิ่มแบบเหมือนไม่เคยเอาเท้าเหยียบพื้นอะหรือแบบใส่ถุงเท้าตลอดเวลาหรือใส่ถุงเท้าในบ้านตลอดเวลาคือใต้เท้าได้เคยสัมผัสกับพื้นไหมอะคือมันนิ่มแบบนิ่มมากแบบตอนเอามือลูบไปแล้วแบบเฮ้ยสมมตินี่เป็นเท้าใต้เท้าเงี้ยแล้วพอแบบเอามือลูบอันเนี้ยออกแล้วรู้สึกแบบ ทำไมเท้าเขานิ่มจังวะแบบงงอะงงแบบงงอะนึกออกปะจริงๆคือพูดจริงๆทุกคนคือแบบงงมากจนแบบรู้สึกว่าแบบปกติเหาะเหรอปกติลอยเอาเหรอทำไมเท้านิ่มจัง งานจับเท้าใกล้ฉันต้องมาบาดจับเท้าต้องมาแล้วอันเนี้ยเขาพูดถึงพี่จิงกับพี่ลูกเกดอันนี้คือไม่ได้พูดคืออาจจะเป็นคนคิดว่าพูดเอาใจใครแต่ว่าจะบอกว่าไม่ได้พูดเอาใจใครพูดด้วยความรู้สึกของน้ำมนต์ก็คือพอแบบพี่จิงอ่ะไม่ได้ใส่รองเท้าใช่ไหมวันนั้นที่ข้างๆกันเลยแล้วแบบพอเราสูงอะแล้วพอมองลงไปรู้สึกว่า น่ารัก <laughs> รู้สึกแบบ ทำไมน่ารักจังวะแบบรู้สึกว่าแบบเขาแบบตาเล็กตาน้อยแล้วเขาแบบตาแป๋วๆแล้วเหมือนมองแหงนขึ้นมาแล้วแบบว่า อยากไปทะเลอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ น่ารัก <laughs> เออน่ารักน่ารักจังเลยรู้จริงๆนะมันรู้สึกแบบคือแบบรู้สึกว่าคือปกติน้ำมนต์ชอบนานาไงก็เลยอาจจะแบบเหมือนโฟกัสไปที่นานาแบบเหมือนแบบเวลาเดินผ่านก็เฮ้ยนานาอะไรเงี้ยมากกว่ามากกว่าอะไรเงี้ยแต่คือพอไปยืนข้างกันแล้วเขามาเห็นแล้วเขาอยากไปทะเลรู้สึกแบบเฮ้ย น่ารัก <laughs> น่ารักจริง จริงๆนะทุกคนแบบรู้สึกว่าเออแบบน่ารักอะแบบจริงนะแบบวันนี้เพิ่งพูดกับไข่มุกว่าเหมือนพวกไข่มุกหรือใครทุกคนที่เป็นเพื่อนอะว่าแบบเออพี่จริงน่ารักว่ะอะไรเงี้ยแบบรู้สึกหวั่นไหวเลยอะอะไรเงี้ยแล้วไอ้ไข่มุกแบบฮะ ไข่มุกฮะ เหมือนแบบปกติไม่ค่อยได้แบบไปอะไรเท่าไหร่ไงแล้วพอแบบมาอยู่แล้วรู้สึกน่ารักจังเลยแต่ว่าจริงๆอะเหมือนก่อนหน้านี้มีคนเคยมาถามว่านาจริงหรือจริงนาใช่ปะตอนแรกอะก็จะตอบจริงนาเว้ยเพราะแบบชอบนานาใช่ปะปกติชอบใครแล้วชอบแบบให้เขาเป็นขวามากกว่าซ้ายอะไรประมาณเนี้ยแต่คือเมื่อวานอะคือตอบได้เลยว่าแบบนาจริงเว้ยไม่ใช่จริงนาคือเมื่อวานอะกลายเป็นแบบว่าเออได้คำตอบแล้วว่านาจริงจริงๆเพราะแบบพี่จริงแบบ เขาว่าอีเดซึมากแล้วแบบพี่ลูกเกดเงี้ยคือเอาจริงๆอะเราก็เคยเจอ member ทุกคนนั่นแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนปกติอะก็เคยแบบเลื่อน IG พี่ลูกเกดเพราะรู้สึกว่าเออ IG สวยอะไรเงี้ยแล้วคือพอเมื่อวานอะพอยืนใกล้ๆอะรู้สึกแบบ สวยจังวะแบบ คือรู้สึกว่าพี่เขาสวยกว่าในรูปอีกอะแบบว่าตัวจริงแบบปกติไม่เคยยืนใกล้ใกล้ขนาดนี้แต่อันนี้พอแบบยืนใกล้ๆกันแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหรือว่าออร่ากัปตันมันออกเหรอหรืออะไรแบบทำไมพี่เขาสวยจังวะนึกออกปะทุกคนคือแบบคือไอ้เพื่อนเราอะเราก็ชินแล้วไงกับหรือว่า member BNK รู้สึกว่าเจอบ่อยแต่พอแบบเจอคนที่ไม่ค่อยคุ้นเคยแบบไม่ค่อยได้เจออะไรเงี้ยแล้วแบบหรือว่าด้วยคอนแทคเลนส์หรือว่าแต่งหน้าสักอย่างอะของพี่ลูกเกดอะรู้สึกว่าเหมือนไอช็อตที่พี่เขาแบบเหมือนคือน้ำมนต์อยู่ตรงนี้พี่เขาอยู่ตรงนี้แล้วก็พี่เขาหันมาอย่างงี้พูดเลยอะไรเงี้ยพูดเลยอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ ใจดีเรื่องสวยอีกอะแบบสวยอะเออโอ้เนี่ยก็พูดกับเพื่อนว่าเนี่ยรู้สึกว่าตัวจริงพี่ลูกเกดอะสวยกว่าในรูปอีกแบบสวยกว่าในรูปอีกแบบอีกอะนึกออกปะเพิ่งแบบเคยยืนใกล้ๆกันคราวนี้ครั้งแรกแล้วก็แบบยืนคุยกันแบบใกล้ๆจริงๆรู้สึกแบบ สวย <laughs> สวยแบบสวยอะนึกออกปะนั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่จะเล่าคือแค่รู้สึกว่าพี่จิงน่ารักแล้วก็พี่ลูกเกดสวย <laughs> แต่แบบนั่นแหละครับ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.